สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel Bikbenlee เช่นเคยครับ วันนี้นะครับผมจะไปตลาดต้นไม้นะครับ ตามที่บอกไว้นะฮะ เนื่องจากว่าตอนนี้หน้าบ้านผมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ โล่งนะ แล้วต้นไม้ที่ผมเคยปลูกมันก็ตาย นอกจากนั้นเนี่ยตรงสนามหญ้ายังมีเรื่องของ ดินที่มันสไลด์ไปใต้บ้านนะครับ ใครที่ซื้อบ้านจัดสรรจะรู้ดีว่าตอนเราซื้อเนี่ยสนามหญ้าหน้าบ้านนะ มันก็คือดินแน่นดีแหละ แต่พอเราอยู่ไปนะฮะผ่านไป2ปีเอง แค่2ปีนะ ดินมัน ลงไปใต้บ้านทำให้มันเป็นโพรงนะฮะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็ต้องไปซื้อดิน ซื้อกระถางต้นไม้ แล้วก็ซื้อต้นไม้ รวมถึงหญ้าเทียม คืออุปกรณ์ที่ผมจะต้องใช้เพื่อ ดำเนินการครั้งนี้ เดี๋ยวซื้อแล้วทำเสร็จแล้วเป็นยังไง ไปดูกัน yes เหมือนเดิมนะครับ จะออกไปนอกบ้าน ครีมกันแดดนี่คือสำคัญมากนะครับ อยู่กับเธอนะอันนี้ ผู้ชายก็ใช้ได้นะฮะ ค่อนข้างแมทกับผิวนะฮะ มีกันแดดในตัวด้วยนะฮะ สะดวกมาก ตัวเดียวจบเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะฮะ ของ Ideal นะฮะ ป้องกันหน้าแห้ง ตลาดต้นไม้ที่ผมจะไปวันนี้นะครับ ชื่อว่าแสงอารีการ์เด้นนะครับ ก็จะเป็นตลาดต้นไม้ที่อยู่ติดถนนกาญจนาภิเษก ฝั่งที่มุ่งหน้าไปทางเซ็นทรัลเวสเกต เป็นตลาดต้นไม้ที่ผมมาประจำอยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่ได้มา2ปีนะ เดี๋ยวถึงแล้วผมถ่ายให้ดูอีกทีนะ แล้วตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วครับ อันนี้บางค้อมาร์เก็ตนะ ยังไม่ถึงแสงอารีนะ แสงอารีต้องตรงไปอีก แต่เพื่อนผ่านตลาดนี้ก่อน ผมก็เลยขอแวะตรงนี้ก่อนนะ ถือว่ามันได้เติมของนี้ปุ๊บ มันก็ไม่ต้องไปถึงแสงอารี นะ ตลาดนี้ก็ต้นไม้เยอะนะ ถ้าใครที่จะมาซื้อต้นไม้นะ ถ้ามุ่งหน้ามาจากทาง บางแคเนี่ย มันจะผ่านบางค้อมาร์เก็ตก่อนนะ ซึ่งตรงเนี้ย มันก็มีต้นไม้ขายเยอะด้วยนะ แล้วก็มีร้านกระถางต้นไม้ด้วย แต่ร้านนี้ปิดอ่ะ ข้างในมีกระถางสวยๆเยอะเลย ไม่เป็นไร เราไปต่อนะ ร้านนี้ก็มีกระถาง เดี๋ยวเริ่มต้นผมขอไปดูหญ้าเทียมก่อน มันน่าจะมีร้านหญ้าเทียมอยู่นะ ถ้าไม่มีผมก็จะเดินกลับ ไม่งั้นก็ต้องไปแสงอารีการ์เด้น เพราะว่าร้านแรกตรงนี้เลย เพราะที่นี่เขามีดอกไม้ปลอมใช่ไหม ต้นไม้ปลอม เขาน่าจะมีหญ้าเทียม สวัสดีครับ ขายได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ที่นี่มีหญ้าเทียมขายไหมครับ
มีค่ะ
ขายยังไงครับ
ตลาดถ้า2 เซน250 3 เซน350 บาทค่ะ
ต่อเมตรเหรอครับ
ใช่ค่ะ
210ต่อเมตร
อยู่ฝั่ง
ถ้าผมวัดพื้นที่มาแล้ว ผมฝากตัดให้ผม มีตัดให้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับ 2 เซนกับ5เซนใช่ไหม
3 เซน
3 เซน อันนี้คือ2เซนใช่ไหม
ใช่
2เซน เอาเป็น2เซนก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
มันจะ กว้าง257ยาว5เมตร8เซน
ยาว5 เมตร8 เซนสักครู่นะ
ครับ ไอความยาวผมไม่ห่วงแต่ความกว้างเนี่ยยังไงหน้ากว้างไม่ถึงแล้วใช่ไหม
ปกติ ปกติ
หน้ากว้าง2 เมตร
ใช่ค่ะหน้ากว้างไม่ถึงค่ะหน้ากว้างแค่2
ครับ
เมตรค่ะพี่ที่จะขาดอีก57
257เซน
เซนค่ะ57 เซน
ไม่งั้นต้องตัดเป็นแนวขวางเหรอครับถ้าแนวขวางต้องใช้กีดเกียร์นะครับ
แนวขวาง
เพราะว่าหน้ากว้างมันกว้าง2เมตรใช่ไหมถ้า2เมตรก็ตัดเป็น
ตัด
2เมตร2เมตรแล้วก็เมตรหนึ่ง
ใช่ต้องแบบ
ได้ไหมฮะอย่างนั้นน่าจะง่ายกว่า
ได้ค่ะทำให้ได้
ตัดให้ผมเป็น3ชิ้นก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
ครับ2เมตร57 คูณ2เมตร
อ๋อ ปกติหนูจะตัดเป็น2 คูณ 1ไปเลย1ไปเลยจะไม่มีเศษ
ครับ อ๋อไม่มีเศษเป็นเซนก็คือ2เมตรคูณ1เมตรไปเลยใช่ไหม
ค่ะใช่ ใช่จ้ะ
2อันแล้วก็อีกชิ้นนึงก็คือ1เมตร8
ใช่ไหมคะ
1เมตรแล้วมีเศษ8เซนอันนี้คิดยังไงครับหรือว่าต้องตัดเป็น
เอ่อไม่ได้มีไม่ได้ตัดเศษเลยค่ะพี่
ไม่มีเศษ ไม่งั้นก็ต้องตัดให้ผมเป็น มันจะเหลือถ้าเกิดตัดเป็น2 เมตรมันจะเหลือแป๊บนึง
เหลือเยอะเลยค่ะ
<laughs> ขอกระดาษแผ่นหนึ่งได้ไหมครับ
<laughs> ได้
เดี๋ยวผมลองคำนวณให้ พอดีว่าหญ้าเทียมเนี่ยเขาจะหน้ากว้างแค่2เมตรนะฮะ แล้วก็เขาขายเป็นต่อเมตรเขาจะไม่แบ่งเป็นแบบต่อ50เซน8เซน6เซนเขาไม่แบ่งถ้าตัดก็คือต้องตัดเป็น1เมตรถ้าเกิดผมยาวทั้งหมด5เมตร10เนี่ยผมก็ต้องซื้อ6เมตรไปเลยนะเพราะว่าเขาตัดเป็นเมตร นั้นผมก็เลยให้น้องเขาตัดมาก่อน โดยความยาวทั้งหมดที่ผมใช้รวมเนี่ยมัน8 เมตรนะ
ก็ขยับรถ
แล้วเดี๋ยวก็ให้น้องเขามาซอยเป็นชิ้นให้ว่าแต่ละชิ้นมันหน้าตายังไงเพื่อไปถึงปุ๊บเราก็สามารถวางหน้างานได้เลย ปกติถ้าราคาส่งมันต้องซื้อกี่เมตรขึ้นไปครับ
ต้องซื้อยกม้วนค่ะ
ม้วนหนึ่งกี่เมตรครับ
ม้วนหนึ่งความยาว25 ตารางเมตรค่ะ
ก็คือกว้าง2เมตรแล้วก็ยาว
ใช่กว้าง2แล้วก็ยาว25อ๋อทั้งหมดเป็น50
25
ตารางเมตร
50ก็คือกว้าง2 ยาว
ใช่ค่ะใช่ค่ะยาว25
25นะ อายุการใช้งานเท่าไหร่ครับปกติเรา
ใช้งานประมาณ4-5 ปีเลย
4-5 ปี เป็นม้วนใหญ่
1 2 3 4เอา ไป
วันนี้ก็โชคดีนะครับรถไม่ค่อยติดนะ วันนี้ดีมากรถไม่ติดแต่เมื่อวานอ่ะผมจะมาแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานฝนตก
อ๋อใช่ค่ะแล้วฝนตก
ผมจะมาซื้อเมื่อวานเห็นฝนตกปุ๊บอยู่บ้านดีกว่า
<laughs>
ฝนตกทั้งวันเลย
นี่นะคะมันจะมีรูแบบนี้ระบายน้ำ
อ๋อเป็นรูระบายน้ำ
ใช่ค่ะ
พอไปถึงแล้วถ้าเกิดพื้นผมมันเป็นพื้นดินอยู่แล้วก็ปูทับไปเลยได้ใช่ไหม
ปูทับได้เลยค่ะแต่ว่าปกติช่างก็จะหาอะไรปูก่อนที่จะปูหญ้าเทียม
เดิมทีของผมตอนนี้มันมีทรายลงไปชั้นหนึ่งแล้วอะ
อ๋อ
แล้วก็บนทรายอะก็เป็นหญ้าเทียมตัวเก่าที่ตัวหญ้าหมดแล้วผมปูทับไปเลยได้ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ ได้ได้ค่ะทับได้เลย
ทับสแลนเดิมสีดำไปเลย
ได้
มันจะได้ให้มันช่วยกันหญ้าชั้นหนึ่ง
ใช่
ครับ เดี๋ยวดูตอนกลางออกมานะ มันจะค่อนข้างใหญ่เลย แล้วหญ้ามันนุ่มมาก ว้าว
เอาไปนะแป๊บนึงค่ะ
ครับผม
เป็นเรื่องละ
ถึง8 เมตรไหมฮะ
อันนี้ห้า
ถ้าไม่ถึงผมมีตลับเมตรยาว 8 เมตร เดี๋ยวผมกลับไปเอาให้บนรถ <laughs> ตอนนี้น้องก็กำลังวัดนี่นะครับ ทั้งหมดความยาวมันทั้งหมด 8 เซนนะฮะ ถึงตอนนู้นแล้ว 8 เซน แล้วเดี๋ยว ผมจะให้น้องเข้ามาตัดแบ่งนะ ก็คือเป็น หน้ากว้าง 2 เมตรใช่ไหม เป็น 2 เมตร วัดมา 257 แล้วก็ตัด แล้วก็วัดมา 257 แล้วก็ตัด มันจะเป็น 2 ชิ้นพอดีนะ ก็คือแทนที่เราจะปูเป็นแนวยาว เราก็ปูเป็นแนวกว้างแทนนะ มันก็จะใช้ทั้งหมดประมาณ 3 ชิ้นครับ
5.7
5.7 และ 1 ชิ้นกว้าง 1 เมตร ขอบคุณครับผม อ๋อสีเดียวกันเลยฮะ <laughs> ตลับเมตรผมกับน้องเขาสีเดียวกันนะ ก็เลยแบบ แต่ของน้องเขาน่าจะอันใหญ่กว่า ผม
เดี๋ยวซื้อให้
สำหรับใครจะมาบางค้อมาร์เก็ตนะครับ ก็คือเขาปิด 5:30 นะ
ก่อน ได้เล่นก่อนโอเค
ปิด 5:30 เปิดทุกวันป่ะครับที่นี้
เปิดทุกวันที่มันหยุด
เปิดทุกวันปิด 5:30 นะ ผมจะบอกว่าตัดเนี้ยบคมกับผมมาก ตัดตรงมากฮะ ผมอยู่ที่บ้านผมใช้อะไรอะไม้บรรทัด นี่ครับใน 1 ชิ้นแล้ว ครับร้านนี้ครับก็ชื่อว่าร้านดอกไม้ประดิษฐ์บางค้อนะ เป็นดอกไม้ปลอม ต้นไม้ปลอมแล้วก็หญ้าเทียม เดี๋ยวสแกนจ่ายนะ
ได้
ได้หญ้าเทียมแล้วนะ แต่ยังไม่ได้กระถางต้นไม้แล้วก็ต้นไม้ ซึ่งผมยังขาดกระถางต้นไม้ ต้นไม้แล้วก็ดินนะ อีก3อย่าง แต่ว่าเขาไม่มีร้านกระถางอย่างเดียว เฮ้ยจริงมีร้านกระถางร้านนึงนะ ไปลองถามราคาเขาดีกว่า วันนี้ก็ตลาดเงียบนะฮะเงียบมาก วันนี้ข้อดีหน่อยนะ ก็คือ แดดไม่ร้อน ไม่รู้เพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนักหรือเปล่านะ เมื่อวันเสาร์ที่4ที่ผ่านมานะ ฝนตกทั้งวันนะ วันนี้ก็เลยแบบเหมือนไม่มีแดดเลย แต่อากาศเงี้ยดีนะผมชอบ เดี๋ยวเราจะขับรถไปรับหญ้าเทียมที่เราสั่งตัดเอาไว้นะ ตอนนี้ผมก็วนรถมาครบรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกระถางต้นไม้กับต้นไม้ต่อก่อน ผมขอเช็คราคากระถางต้นไม้สักครู่นะ ถ้าเกิดราคามันไม่ได้แรงมาก ผมอาจจะเอาไปเลย แต่ถ้ามันแรงมากผมอาจจะสั่งออนไลน์เอานะ แต่เบื้องต้นนะตอนนี้ปัญหาคือสเปซบนรถอะ มันใส่ไม่พอแล้วนะ เพราะว่า ท้ายรถผมลืมเอาแคตตาล็อกผ้าม่านผมลงไง ผมก็เลยไม่มีสเปซใส่ตรงท้าย เดี๋ยวดูว่ามัน จะเอาอะไรกลับไปได้บ้างอีก ไหนๆมาแล้วไม่อยากให้เสียรอบอะ สวัสดีครับพี่ อันนี้ร้านเดียวกันป่ะครับ
ร้านเดียวกันจ้ะ
กระถางต้นไม้ขายยังไงครับพี่ อันนี้ผมถ่ายวิดีโอได้ไหมฮะ ได้ ขอบคุณครับผม ดูไซส์นั้นเอาไว้ครับ จะไปตั้งไว้หน้าบ้าน <laughs> ครับ
อ๋อได้ค่ะเข้าไปดูด้านในก่อนได้
ถ้าเป็นไซส์เนี้ยขายยังไงครับ
ถ้าไซส์นี้350
350ใช่ไหมครับ
พร้อมจานรอง
พร้อมจานรองคืออ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ตั้งนอกบ้านได้เลยใช่ไหม
ตั้งนอกบ้านได้แต่สีก็ตามกาลเวลานะ
ครับเพราะว่าสีมันเป็นสีพ่นมาใช่ไหม
ใช่สีทาภายนอกพ่นเคลือบไว้
ทีนี้เดิมทีที่ผมปลูกผมจะเอากระถางดำอะกระถางพลาสติกสวมไปเฉยอันนี้ได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ได้ ถ้าอันเนี้ยก็จะปากกว้างของกระถางเนี้ยอยู่ที่ 14 นิ้วเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าสวม15จะลอยถ้าสวม12อ่ะจะโอเค
ครับ 14 นิ้วคือผมวัดมาผมต้องการประมาณสักไม่เกิน35อันนี้ได้
ใช่ มันก็จะอยู่ที่35พอดี
อันนี้ได้แล้วถ้าเป็นใบขนาดนั้นไซส์งั้นขายเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นไซส์นี้ก็จะมีไซส์เล็กมี80มี100ค่ะ250มีสองทรง
ก็คือเล็กสุด80ใช่ไหม
เล็กสุด80ใช่ข้างหน้าแล้วก็อันนี้จะสูงกว่ากันประมาณ5
80 นิ้วข้างหน้า อันนี้
เซนอันนี้อาจจะ 100
อันนี้เป็นเท่าไหร่ครับ 101แล้วถ้าไซส์เนี้ย
ถ้าไซส์นี้250
250
จะอยู่ที่กระถาง10 11 นิ้ว
งั้นผมเอาใบนี้ใบหนึ่ง
ได้ค่ะ
ครับทีนี้การปลูกต้นไม้ผมลงกระถางดีกว่าหรือว่าลง
ถ้าการ
สวมดีกว่า
ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองอันนี้พูดเลยนะพี่เป็นกลางเลยถ้าไม่มั่นใจในฝีมือหรือว่าชอบเปลี่ยนต้นไม้บ่อยอย่างเงี้ยเพราะว่าบางบ้านเขาจะตัดจัดต้นไม้ตามเทศกาลบางบ้านอ่ะเขาจะแบบไม่อยากเริ่มปลูกต้นไม้แต่ยังไม่เก่งเขาก็จะนิยมสวมก่อนเพราะพอเราเปลี่ยนกระถางอ่ะมันจะมีเรื่องรากสะเทือนเรื่องวัสดุปลูกอย่างเงี้ยบางคนถ้าแบบเขาไม่มั่นใจบางคนบอกกลัวมือร้อนกลัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนิยมว่าสวมไป
ผมเลย อ๋อ ครับ
เผื่อต้นไม้โตย้ายไปมุมอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ทีนี้สวมแล้วข้างล่างมันเป็นพื้นที่ว่างๆเราก็ปล่อยว่างๆไป
ปล่อยว่างๆไป
เวลารดน้ำน้ำมันลง
น้ำมันก็จะไหลโฟลว์ออกจากกระถางพลาสติกเราออกมานี้แล้วก็ไหลออกไป
อ๋อมันมีช่องออกเหรอ
ใช่มีช่องออกมีรูนี่ไง
อ๋อโอเคครับ
ใช่บางทีก็จะไปขังที่จานรองเราก็ดูว่าถ้าเป็นไม้ที่ไม่ต้องการน้ำเยอะอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีปัญหาเพราะเราสวมพอเราสวมอะมันไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำขัง
ครับ
แต่ถ้าเราปลูกลงเลยอ่ะก็จะบอกลูกค้าว่าพอมันผ่านไปสักประมาณ10 นาทีอ่ะให้ไปเทน้ำที่จานรองทิ้งหน่อย เพราะว่าไม้บางประเภทอย่างยางอินเดียไทรใบสะเขาไม่ต้องการน้ำขังเพราะฉะนั้นอ่ะให้เททิ้งเพื่อที่พอแบบน้ำจากดินไหลออกมาอีกมันจะได้ไม่เจิ่งนองใช่
ครับ ได้ครับงั้น
แต่ว่าถ้าจะสวมก็ต้องโอเคนะว่ากระถางพลาสติกอาจจะลอยขึ้นมาให้เห็นนิดนึงนะอันนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
โอเคได้ไม่มีปัญหา
<laughs> ต้องยอม ต้องยอมดีกว่าตายแล้วผมต้องมานั่ง
โอเคขุดออกใช่
นึกออกปะ ขุดออกใหม่แล้วดินก็ใช้ใหม่ไม่ได้ก็ต้องไปซื้อดินใหม่เออมัน
ใช่ ค่ะยกใหม่
เดี๋ยวผมอยากลองเทียบว่าถ้ามันวางข้างๆกันแล้วไซส์มันวางคู่กันได้ไหมเพราะว่าผมจะไปวางคู่กัน โอ้ยได้สบาย ขึ้นเนาะ
หมากผู้หมากเมียได้ค่ะตระกูลหมากผู้หมากเมียพวก
ตัวไหนครับ สีแดงนี่เหรอ
แดงสยามชมพู
อ๋อ
ใช่ ตัวนี้เลี้ยงได้น้ำวันละครั้งหรือวันเว้นวันแดดได้ลำไรได้
ถ้าเป็นพัดนี้ได้ไหม
ปาล์มพัดได้ค่ะบริเวณที่พี่อยู่อ่ะชอบเลยน้ำวันละครั้งหรือวันเว้นวันหรือถ้าอากาศแบบเหมือนจะกึ่งฝนหน่อยนึงอ่ะ2
ชื้นๆก็คือปล่อยไม่ต้องรดเลย
วันครั้งได้เลยใช่
ก็คือพูดง่ายๆคือหน้าร้อนแดดเปรี้ยงๆรด
วันละครั้ง
วันวันละครั้งถ้าหน้าฝนอาจจะวันเว้นวัน
ใช่ ถ้าหน้าฝนวันเว้นวันหน้าหนาวก็วันเว้นวันได้
หน้าหนาว วันวันวันหรือว่าวันละครั้งก็ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงแบบว่าพอปลายฝนต้นหนาวอากาศมันจะชื้น พวกนี้มันไม่ชอบน้ำแฉะเพราะฉะนั้นมันจะเลี้ยงง่าย ถ้าพาไซส์นี้400ค่ะ แล้วก็จะมีไซส์เล็ก150พวกไม้ใบแดงหน่อยก็ได้ตัดสีสันตรงนั้น
400
แต่ถ้าชอบเป็นไม้โซนเขียวๆอ่ะ
ครับ
ก็จะมีพวกตระกูลสนฉัตรได้อยู่ค่ะ
สนฉัตรแบบไหนครับอย่างนั้นเหรอครับ
สนฉัตรคือสนที่เป็นชั้นๆชั้นๆขึ้นไปอะค่ะ
อ๋อ ต้นขายยังไงครับสนฉัตร
ถ้าไซส์ใหญ่500ค่ะไซส์เล็ก150
500 150เพราะว่าผมมันมีสวนหอมอยู่แต่สวนหอมผมรู้สึกใบมันร่วงเยอะ
สนหอมถ้าใบร่วงต้องดูว่าบางทีแดดไม่ถึงหรือไม่ก็น้ำไม่ถึง สนหอมเป็นไม้ที่ชอบกินน้ำมาก ต้องกินวันละครั้งต่อให้ฝนตกก็ขอหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ อันนี้คือต้นอะไรจังครับ
ปาล์มยะวาค่ะ
เอาปาล์มยะวา โตแล้วมันสูงไหมต้นเนี้ย
โตแล้วสูง แต่ว่าเวลาโตก็โตช้าหน่อย เพราะตัวเนี้ยบางคนเขาชอบเลี้ยงเป็นไม้แขระกัน เพราะว่าพอต้นมันเล็กแล้วมันดูสวยกว่าต้นใหญ่เพราะพอต้นใหญ่หนามที่ก้านใบมันจะดูใหญ่มาก
ครับ อ๋อ
ใช่ก้านใบเขาจะมีหนาม
มันจะมีหนามคล้ายๆคล้ายๆว่านหางจระเข้
ใช่ ค่ะ ซึ่งหนามโคตรสวย
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้150 บาทปาล์มแชมเปญ
150
เวลาโตขึ้นนะลำต้นเขาจะเหมือนขวดแชมเปญ เลี้ยงดูเหมือนปาล์มพัด
อ๋อเหมือนกันเลย
ใช่
ก็คือแค่คอยตัดใบเขาออก
ใช่ มันก็จะเป็นใบ ทรง ถ้าสมมุติว่าไม่ชอบแบบว่าสนฉัตรหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับซื้อต้นไม้เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ได้ต้นไม้และได้กระถาง ดินขายไงครับน้อง
ดินถ้าที่ร้านจะเป็น7 ถุง 100ค่ะมะพร้าวสับถุงละ20
เจ็ด
บาท
มะพร้าวสับถุงนึงใหญ่ไหม
ถุงไม่ใหญ่มาก ลองไปดูได้ค่ะ ลองดูเนื้อดินก่อนนะ
ครับ อ๋อมะพร้าวสับ
เนื้อดินจะเป็นแบบนี
ค้ รับ
ผสมไปแล้วส่วนหนึ่งค่ะมะพร้าวสับถ้าสมมติว่าไปปลูกแบบพวกปาล์มพวกอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่อยากผสมเพิ่มเงี้ยก็ใช้ได้เลย
ครับ ครับ
แล้วก็มะพร้าวสับจะเป็นไซส์นี้ที่ร้าน
อ๋อ งั้นผมว่าน่าใช้นี่2ถุงน่าจะพอ
ได้ค่ะ แล้วก็มาดิน 100 เนาะ
แล้วก็ดิน 100 ครับ
ได้จ้ะ
ก็เดี๋ยวเราไปจ่ายค่าเสียหายกันว่าวันนี้เท่าไหร่นะ โดนหญ้าเทียมไป 3,200 ต้นไม้อีก แต่งบ้านนี้ไม่ใช่งานเล่นๆนะ มันเป็นงานอดิเรก แต่เพื่อบ้านนี่มันน่าอยู่นะผมเป็นคนไม่ชอบออกจากบ้านด้วยดังนั้นนะ ผมก็พยายามมาแต่งบ้านให้มันเหมือนคาเฟ่แต่งบ้านให้มันเหมือนบาร์ลับที่เราชอบไปอะนะครับแล้วเราก็จะได้ enjoy อยู่ที่บ้านนะเพราะว่าการกินหรือว่าการอยู่ที่บ้านนะมันประหยัดเงินกว่าไปข้างนอกใช่ไหม แต่การจะแต่งบ้านให้มัน เหมือนกับเราไปข้างนอกอะมันก็ใช้เงินประมาณนึงเหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ประหยัดกว่าหรือว่าแพงกว่า <laughs> แต่สุดท้ายเราได้บ้านที่เราอยากจะอยู่กับมันจริงๆไงนะบ้านที่แบบรู้สึกว่ามันเป็นโลกของเราจริงๆเดี๋ยว เราไปดูกันว่าแต่งออกมาแล้วเป็นยังไงนะ ท้ายรถนะครับ แน่นไปหมดแล้วฮะใส่ไม่พอแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการปูหญ้าเทียมก่อนนะครับ วันนี้เวลาประมาณ 5:30 นแล้ว ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดจัดต้นไม้ก่อนเนี่ย น่าจะไม่ทันเราลงหญ้าเทียมก่อนดีกว่านะเพราะว่าเราให้เขาตัดขนาดมาพอดีแล้ว เราแค่ปูลงไปนะจากพื้นที่ที่เราเห็นอยู่ทางด้านนี้นะ ก็คิดว่าน่าใช้เวลา ไม่นานนะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ คือสองสีมันอาจจะไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าเหมือนในสีนี้มันอยู่ม้วนตอนต้นๆนะฮะ อันนั้นมันอยู่ม้วนตอนกลางๆ มันน่าจะโดนทับตอนที่มันม้วนกันอยู่นะ เดี๋ยวต้องรอมัน หายใจก่อน แล้วเดี๋ยวพอมัน ชูขึ้นมา มันน่าจะเป็นสีเดียวกันนะ ก็ใช้คำว่าเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะ คนเดียวอะนะครับ แต่ว่าสะดวกแล้วเพราะว่าน้องที่ร้านเขาตัดไซส์มาให้แล้วเป็น3ชิ้น ผมก็เลยแค่เอามาตัดแต่งเล็มให้มันเข้าตามรูปทรงนิดหน่อยนะครับผม ก็สำหรับคนที่ดูตอนนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกับช่อง Channel Bikbenlee ต่อไปด้วยนะครับ ครอบครัวน้องกบออกมากันนะ น่าจะขึ้นมาจากรูกันนะ ก็เดี๋ยวต้องเก็บของเคลียร์ของนะ ตอนนี้สวนผมตัดหญ้าเตียนละ นะ